สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ ตระกูลชิน ฮุน กับขุมทรัพย์เกาะกูด 20 ล้านล้าน ถึงวันนี้หากต่อภาพทางการเมืองเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยภายใต้การบริหารของมาดามแพร ที่มีอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรผู้เป็นบิดาคอยชักใยอยู่ข้างหลัง ในฐานะผู้ครอบครอง ก็พอจะมองเห็นที่มาที่ไปว่าทำไมทักษิณจึงต้องเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ทั้งที่1ปีบนเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสุทินคลังแสง ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น ชนิดที่บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น ในฐานะนักการเมืองสายพลเรือนคนแรกที่เข้าไปนั่งตำแหน่งนี้ โดยที่ไม่มีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีควบเหมือนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนก่อนๆที่มาจากสายพลเรือน แม้ผลงานของสุทินคลังแสงจะไม่โดดเด่นในสมัยรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน แต่ก็สามารถรักษาระยะห่างระหว่างการเมืองกับกองทัพได้อย่างรู้จังหวะในการผ่อนปลนเข้าหากัน ไม่มีคลื่นใต้น้ำระหว่างสองขั้วอำนาจให้ประชาชนต้องรู้สึกอกสั่นขวัญแขวนว่าวันหนึ่งอาจจะต้องไปถึงทางตันและหวนกลับไปสู่วงจรอุบาทเดิม การเปลี่ยนรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจากรัฐบาลเศรษฐาทวีสินที่ตกม้าตายโดยไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าจะเร็วได้ถึงขนาดนี้ด้วยระยะเวลาเพียงแค่1ปีมาเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่มีแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี และเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจากสุทินคลังแสงมาเป็นภูมิธรรมเวชยชัย ถือว่าเป็นเรื่องเดียวกันและเป็นเป้าหมายสำคัญของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ เพราะแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนอมินีของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ ที่เจ้าตัวสามารถชักใยได้เหมือนผู้แสดงเอง ซึ่งต่างจากรัฐบาลสมัครสุนทรเวชรัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์และรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ต้องคอยควบคุมสั่งการมาจากนอกประเทศ มิอาจกระชับอำนาจได้อย่างเต็มไม้เต็มมือ สุทินคลังแสงอาจจะอ่อนปวกเปียกและแสดงบทในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ได้อย่างที่ทักษิณต้องการ ซึ่งสังคมทั่วไปรู้ว่าเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยที่เป็นหัวหน้าพรรคและนายกรัฐมนตรีตัวจริงคิด การก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของแพทองธาร เพราะพ่อจัดให้ ก็คือการหวนคืนกลับมาของระบอบทักษิณอีกครั้ง โดยการดำเนินนโยบายประชานิยมแบบทักษิณหรือทักษิโนมิก เป็นการกลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ต่อจากปี 2549 ที่รัฐบาลพรรคไทยรักไทย ซึ่งมีทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีถูกยึดอำนาจ โดยคณะรัฐประหารคมช.ในวันที่ 19 กันยายน 2549 ในปีพ.ศ.นี้แม้จะหมดยุคเรื่องการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ ตลอดจนโครงการเมกะโปรเจกต์ที่จะเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนเหมือนระบอบทักษิณในอดีต เนื่องจากสภาพการต่างๆ ตลอดจนภูมิรัฐศาสตร์โลกเปลี่ยนไป แต่แนวคิดของระบอบทักษิณยังไม่เปลี่ยน นั่นก็คือภายใต้นโยบายของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่มีแพทองธารชินวัตรเป็นหุ่นเชิด และมีวรรคทองที่ใช้เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อเรียกคะแนนนิยมว่า จะทำให้คนไทยมีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีนั้น ก็คือผลประโยชน์ทับซ้อนจากนโยบายเร่งด่วนเรื่องที่ 3 ของรัฐบาลมาดามแพ เป็นนโยบายที่เกี่ยวกับการพัฒนาระบบสำรองน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ของประเทศ ว่าด้วยการสำรวจหาแหล่งพลังงานเพิ่มเติม และการเจรจาประเด็นพื้นที่ทับซ้อนกับกัมพูชา ที่แพทองธารได้แถลงต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2567 นโยบายนี้เป็นไปตามที่ทักษิณชินวัตรแสดงวิสัยทัศน์ในงาน Nation TV Dinner Talk เมื่อค่ำวันที่ 22 สิงหาคม 2567 ก่อนที่รัฐบาลมาดามแพจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภา โดยทักษิณได้ชี้ว่า รัฐบาลชุดใหม่ที่มีแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องเร่งดำเนินการคือ เรื่องพื้นที่อ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกันของไทยกับกัมพูชา อดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรกล่าวบนเวทีในการแสดงวิสัยทัศน์ในค่ำคืนนั้นว่า เรื่องดังกล่าวไม่ใช่เรื่องของการแบ่งเส้นเขตแดน แต่เป็นเรื่องของการนำเอาทรัพยากรปิโตรเลียมที่มีอยู่ขึ้นมาใช้ โดยแบ่งปันผลประโยชน์ระหว่างกันฝั่งละ 50 ในลักษณะเดียวกันกับที่มีการดำเนินการกับประเทศมาเลเซียมาแล้ว โดยหากไม่เร่งดำเนินการ น้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่มีอยู่อีกไม่เกิน 20 ปีจะใช้ไม่ได้แล้ว จะต้องทิ้งให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะอนาคตคนจะรังเกียจพลังงานจากฟอสซิล และหันไปใช้พลังงานสีเขียวเพียงอย่างเดียว ดังนั้น อย่างที่กล่าวไว้ในตอนต้นว่า หากต่อภาพจิ๊กซอว์ทางการเมืองในเวลานี้ก็จะเห็นว่า ทำไมต้องมีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจากสุทินคลังแสงมาเป็นภูมิธรรมเวชยชัย เพราะการขับเคลื่อนเรื่องนี้ต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้ของทักษิณชินวัตรจากนโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภา ก็มาสู่การปฏิบัติอย่างรวดเร็วทันใจด้วยระยะเวลาแค่เดือนกว่าๆหลังการแถลงนโยบายของรัฐบาล โดยฟังได้จากที่ภูมิธรรมเวชยชัย มือวางของนายใหญ่นายหญิงแห่งบ้านจันทร์ส่องหล้า ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 25 ตุลาคมสัปดาห์ก่อน เรื่องปัญหาพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับเขมรที่บริเวณเกาะกูดจังหวัดตราด ซึ่งมีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมูลค่ามากกว่า 20 ล้านล้านบาท เป็นขุมทรัพย์ใต้ทะเลว่า เรื่องพื้นที่ทับซ้อนไม่ใช่ประเด็นปัญหา แต่ประเด็นสำคัญนั้นอยู่ที่ว่าจะนำก๊าซธรรมชาติที่อยู่ในใต้ทะเลขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรมากกว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนามว่าภูมิธรรมเวชยชัย ที่มีอำนาจเต็มของฝ่ายไทย ในการเจรจากับประเทศกัมพูชาเรื่องพื้นที่ทับซ้อน และเรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์ขุมทรัพย์ใต้ทะเลบริเวณเกาะกูดกล่าวว่า เรื่องเกาะกูดชัดเจนมาตั้งแต่สมัยฝรั่งเศส ว่าเกาะกูดเป็นของไทย ตรงนี้ไม่ต้องห่วงว่าจะเสียเกาะกูดหรือไม่ อย่าหลงประเด็น สหายใหญ่อดีตนักศึกษาที่เคยเข้าป่าต่อสู้กับอำนาจรัฐไทย ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกล่าวว่า สิ่งสำคัญคือข้างล่างใต้ทะเลที่มีประโยชน์น้ำมันใช้ได้ ซึ่งอีก 10 ปีจะลดความสำคัญลง และตรงนี้กว่าจะตกลงกันได้ หากเอาผลประโยชน์ขึ้นมาก็ปาเข้าไป 5 ปี หากไม่ทำอะไรภายใน 10 ปีก็ไม่มีความหมาย เพราะปัจจุบันมีรถไฟฟ้าเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่น่าเสียดายที่ประเทศชาติจะต้องสูญเสียทรัพยากรตรงนี้ไป ท้ายที่สุดนี้คงต้องถามนายภูมิธรรมเวชยชัยว่า ผลประโยชน์ของชาตินั้นจริงๆแล้วเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนของสองตระกูล คือตระกูลชินกับตระกูลฮุนที่จะต้องเสียไปใช่หรือไม่ จึงทำให้รัฐบาลแพทองธาร ซึ่งตัวนายกรัฐมนตรีเป็นผู้สืบสันดานของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณต้องรีบดำเนินการเป็นนโยบายเร่งด่วน ก่อนที่เงินจำนวนมหาศาลกว่า 20 ล้านล้านบาท จะกลายเป็นเพียงแค่ฟอสซิลที่จมอยู่ใต้ทะเลต่อไป หากแต่เป็นคุณเป็นประโยชน์อันมหาศาลของมนุษยชาติในการศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty